สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง Tatapraew diary นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป 20 Fact about me หรือ 20 ข้อเกี่ยวกับตัวฉันนะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่า เราห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณได้ 1 เดือนเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน 1 เดือนไหมก็คือหลังจากที่ลงคลิปแกะพัสดุก็ไม่ได้ลงคลิปเห็นหน้าเลยนะคะ ก็คือ 1 เดือนเลยนะคะ ทุกคนก็ ที่เราทำ 20 Fact about me ขึ้นมานะคะ เพราะว่าเคยมีคนถามเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเรามาในเฟซ เพจนะคะทุกคนแพลก็เลยทำการแบบว่า ยังไงวะก็เลยคัดเลือก คัดเลือกเกี่ยวกับตัวเราอะตัวแพลอะมาแค่เฉพาะบางส่วนหรือบางข้อเท่านั้นนะคะ ทุกคนแค่บางข้อบางส่วนในชีวิตแพลนะคะ คือตามจริงในชีวิตแพลมันมีเรื่องอะไรที่แบบว่าลำบากมาเยอะแล้วนะคะ ทุกคนคัดเลือกมาเฉพาะบางคำถามไม่ใช่บางคำถาม บางข้อที่เกี่ยวกับตัวแพลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็ไปดูข้อแรกกันเลยหนึ่งนะคะ ชื่อจริงแพลชื่อว่ารัชนนท์ริยวงศ์นะคะ ทุกคนก็ชื่อเราอาจจะคล้ายๆผู้ชายบ้างนะคะ ชื่อเราอ่านว่ารัชนนท์นะคะ ไม่ได้อ่านว่ารัชชานนท์นะคะ ทุกคนแล้วก็นามสกุลเราริยวงศ์ไม่ได้อ่านว่าลิยวงศ์หรือวียวงศ์นะคะ ก็มีคนเข้าใจผิดแล้วก็เขียนชื่อเรามาผิดตลอดนะคะ แล้วก็คุณครูทั้งโรงเรียนก็จะชอบทักเรารัชชานนท์นะคะทำให้เราแบบว่า ฉันชื่อรัชชะอยากเปลี่ยนชื่อจริงมากตอนนี้ ข้อที่2นะคะ เราชื่อว่าแพลวนะคะ ทุกคนก็คือชื่อนี้คุณแม่เป็นคนตั้งให้นะคะแล้วก็อยากจะบอกอีกว่าชื่อพิเศษของเราก็คือทั้งหมู่บ้านเนี่ยมีเราชื่อแพลวแค่คนเดียวนะคะ อันนี้ความจริงนะคะ ทุกคนทั้งหมู่บ้านเราชื่อแพลวแค่คนเดียวนะคะ นอกนั้นคือถ้าคนมาที่เนี่ยแล้วถามว่ารู้จักคนชื่อแพลวไหมเขาจะบอกเลยว่าบ้านอยู่แถวนี้นะคะเพราะว่าเราชื่อแพลวคนเดียวเนาะแล้วก็ข้อที่3ชื่อ YouTube แพลวนะคะ ไม่ได้อ่านว่าตาแบลนะคะ ทุกคน ชื่อ YouTube แพลวอ่านว่า Tatapraew diary นะคะ ทุกคนไม่ได้อ่านว่าตาแบลไดอารี่นะอย่าอ่านผิดกันนะคะ ข้อที่4เคยโดนบูลลี่หนักมากตอนประถมนะคะ ทุกคน คืออยากจะบอกว่าคำบูลลี่เนี้ยค่ะ ทุกคนมันเป็นคำบูลลี่ที่แบบว่า มันจำมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นคำบูลลี่ที่เกี่ยวกับสิ่งของที่มันเป็นของ ไม่ดีมันเป็นของต่ำทุกคนถ้าพูดหยาบขอโทษนะคะ คือมันเป็นของต่ำนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าไก่มันคันเลยตอนนี้มันเป็นของต่ำนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่ามันเป็นของต่ำจริงๆที่เขาบูลลี่เราจนเรามีปมนะคะ แต่พอเราขึ้นมัธยมเนี่ยคำบูลลี่นั้นเราก็ไม่ได้ยินแล้วนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างมีอายุที่เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยคำบูลลี่นั้นก็ไม่มีนะคะ ข้อที่5ก่อนมาเป็นติ่งเคยเป็นเด็กที่เรียนโง่มากๆเลยนะคะ ทุกคนคืออยากจะบอกว่าโง่ยังไง คืออยากจะบอกว่าตอนประถม ไม่ใช่ตอนประถมช่วงป.1 ถึงมัธยมปีที่1อะทุกคนตอนป.1 จนถึงม.1อะ คืออยากจะบอกว่าเกรดเราไม่ดีเลยนะคะ คือตอนนั้นคือตอนม.1อะเราติ่งแล้วนะคะตอนม.1อะเราติ่งแล้ว คืออยากจะบอกว่าตอนนั้นอะคือโง่มากทุกคนในห้องอะมี7คนคือสอบไปที่7คือเรียน6ปีก็คือ6ปีเลยทุกคน คือเรียน6ปีก็คือ6ปีเลยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน6ปีก็คือ6ปีเลยก็คือได้ที่มี7คนก็ได้ที่7นะคะทุกคนส่วนเข้ามามัธยมปีที่1เนี่ยม.1เนี่ยได้ประมาณ ที่18 19นักเรียนมี20กว่าคนนะทุกคนคือตอนนั้นเราเริ่มติ่งแล้วนะเริ่มติ่งแล้ว ข้อที่6ที่ได้มาเป็นติ่งเพราะเพื่อนผู้ชายนะคะก็คือมันมีช่วงหนึ่งเราไปติวโอเน็ตที่โรงเรียน ต่างแบบต่างหมู่บ้านต่างอำเภอไม่ใช่ต่างอำเภอต่างหมู่บ้านนะคะทุกคนมันจะเป็นหมู่บ้านนะคะก็คือ แล้วนางถามว่าเราเนี่ยติ่งGOT7ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนนางเป็น fanboy แล้วนางบอกว่านางเป็นเมนยูยอมกับพี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบมันเคยได้ยินชื่อแบมแบมมาก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะทุกคนคือเหมือนได้ยินชื่อแบมแบมมาก่อนหน้านี้แล้วก็เลยทำให้เราว่าอ๋อเป็นแบมแบมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตามจริง มันมีรุ่นน้องช่วงประมาณเราอยู่ประมาณป.5 ป.4 เราเคยได้ยินเพลง Hard Carry ของ GOT7 นะคะทุกคนเพลง Hard Carry ของ GOT7 แล้วก็เคยดู MV ของ GOT7 นะคะแต่ว่าเป็นรูปอะไรยังไงนะเป็นพี่จบอมตอนอยู่ตรงนั้นนะคะที่ว่าทรงผม undercut นั่นแหละค่ะทุกคนทำให้เรา รู้จัก GOT7 มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ว่าไม่ได้เริ่มติ่งตรงตอนนั้นนะคะทุกคน อุ๊ย ข้อที่7เราเคยมีความคิดที่อยากจะเป็นศิลปินนะคะก็คือตอนนั้นอยู่ในช่วงอายุประมาณ12จะ13นะคะทำให้เราหาทุกวิธีทางค่ะทุกคนวิถีทางที่จะเป็นศิลปินให้ได้ทุกคนแล้วก็แบบขอแม่ออดิชั่นขอนั่นขอนี่อะไรอย่างเงี้ยจนตอนนี้ความคิดนั้นไม่ได้เราล้มเลิกไปแล้วนะคะเพราะอายุเราก็เยอะแล้วเนาะถ้าจะไปออดิชั่นคือแบบไม่ผ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ได้เรียนเต้นเลยอะไรอย่างงี้นะคะข้อที่8เราเปิดร้าน pre-order ใน IG นะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นร้าน pre-order ไว้ให้ตรงทางนี้เลยนะคะทุกคนนี่คืออยากจะบอกว่าเรานะคะรับ pre อัลบั้มรับ pre ของต่างๆเลยนะคะทุกคนที่เป็นของเกาหลีของอะไรต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปส่องได้ที่ IG ร้านเลยนะคะทุกคนก็ณปัจจุบันนี้ แพลเปิดรับ pre อัลบั้มของ GOT7 ล่าสุดเลยนะคะทุกคนราคา590 บาทรวมภาษีรวมอะไรต่างๆแล้วนะคะใครที่สนใจก็มาสั่งได้เลยนะคะทุกคนคืออยากจะบอกว่า ของแถมร้านเราอะ ดีมากนะจริงๆ <laughs> ข้อที่9นะคะ IG ร้าน Pre-order อะค่ะเคยเป็น IG ส่วนตัวแพรมาก่อนก็คือ IG ร้านแพรเปิดก่อนที่จะมาเป็นร้าน Pre-order คือเป็น IG ส่วนตัวมาก่อนนะคะทุกคนก็คือ ปัจจุบันนี้ก็มี IG ส่วนตัวนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้นะคะ IG ส่วนตัวตรงแถวๆนี้แหละ ข้อที่10เราเกิดที่ภาคเหนือนะคะหรือเชียงใหม่นะคะทุกคนก็คือ เราเกิดที่ภาคเหนือแหละ <laughs> คือตอนแรกคุณแม่ตอนนั้นตั้งท้องอยู่ใช่ไหมทีเนี้ยเหมือนตอนนั้นคุณตาป่วยคุณแม่เลยแบบลงจากอุดรไปอุดรจากอุดรอะไปแถวไปเชียงรายใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยไป คุณปู่ก็เลยแบบป่วยแล้วก็เลยเสียชีวิตนะคะทุกคนแล้วก็ อาทิตย์ต่อมาเนี่ยคุณแม่ก็เลยเจ็บท้องคลอดนะคะทุกคนก็เลยไปเชียงรายแต่ทีเนี้ยมันอุปกรณ์ไม่พอนะคะก็เลยทำให้คุณแม่ โรงพยาบาลเชียงใหม่นะคะทำให้เราเกิดอยู่ที่เชียงใหม่เลยนะคะเลขบัตรประชาชนเราก็เลยไม่เหมือนเพื่อนในห้องนะคือเพื่อนในห้องเป็นของอุดรหมดเลยเริ่มต้นได้14ใช่ไหมของเราเริ่มต้นได้15คนเดียวในห้องนะคะทุกคน ข้อที่11ชอบสีชมพูกับสีม่วงมากทุกคนคือแพรชอบสีชมพูกับสีม่วงมากทุกคนก็จะเห็นเสื้อวันนี้ใช่ไหมว่ามันเป็นสีชมพู แล้วก็เพิ่งจะมาชอบสีม่วงนะคะทุกคนเพราะว่าสีม่วงพาสเทลตกเรานะคะมันสวยมากทุกคนเราชอบสีม่วงพาสเทลมาก ต่อมานะคะทุกคนข้อที่ 12 เคยร้องไห้หนักๆเพราะรู้ว่าเมนตัวเองเคยมีแฟนนะคะทุกคน อยากจะบอกว่าตอนนั้นอะสมเพชตัวเองมากทุเรศตัวเองมากคือแบบมันมีช่วงนึงเหมือนตอนนั้นเราเป็นประจำเดือนนะคะทุกคนอารมณ์ประจำเดือนมันคิดได้แบบมันก็ค้นหาทุกอย่างเลยค้นหาว่า member ใน GOT7ใครเคยมีแฟนบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเคยมีเพื่อนคนนึงบอกว่าแบมแบมเคยเดทกับมีนาหรือซานานี่แหละเราก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอก็เลยไปค้นหาดูนะคะทุกคนพอไปค้นหาดูเท่านั้นแหละเมนคือ GOT7อะเคยมีแฟนมาแล้วทั้งหมด5คนเลยเว้ยไม่ใช่นะ member อะ7คนอะเคยมีแฟนมาแล้วทั้งหมดไม่ใช่5คนสิmember ที่มีแฟนใน GOT7มี5คนนะคะทุกคนเข้าใจไหมก็คือใน GOT7อะมี2คนที่ยังไม่เคยมีแฟนส่วนอีก5คนอะเคยมีแฟนมาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบแล้วแบบก็เลยไปเจอเข้าแบบใช่ไหมบอกว่าแบมแบมอะเคยมีแฟนคนญี่ปุ่นแค่สัมภาษณ์ว่าเคยมีแฟนคนญี่ปุ่นแต่ทีนี้พอเดบิวต์ก็ทำให้เราอีนี่ร้องไห้หนักมากทุกคนตั้งแต่2ทุ่มจนถึงตี 5:30อะคือร้องไห้หนักมากไม่รู้ว่าเมนตัวเองแบบแต่ว่าตอนนั้นเป็นตอนที่ยังเด็กอยู่นะคะทุกคนแล้วก็ตอนนั้นช่วงนั้นแบบเคยมาแบบหนักมากเลยแบบแกเดี๋ยวกูชีวิตฉันจะต้องคบกับคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยข้อที่ 13 เมนคนแรกที่หวีคือพี่ JB นะคะทุกคนก็เหมือนที่เราบอกไปกับข้อที่ผ่านๆมานะคะว่าเรารู้จัก GOT7มาก่อนหน้านี้เราก่อนที่เพื่อนผู้ชายจะมาแนะนำแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้ติ่งนะคะ ก็คือ โดนพี่แจบอมตกเพราะว่าพี่แจบอม undercut นะคะก็เลยทำให้เราบีดแล้วก็ไปค้นหาพี่แจบอมตลอดตลอดตลอดมานะคะแบบโดนแจบอมตกหนักมากทุกคน ข้อที่ 14 เป็นคนที่แบ๊วแต่เก๊กนะคะทุกคนข้อที่ 14 ใช่ไหมอ่ะใช่ ข้อที่ 14 แพลวเป็นคนที่แบ๊วแต่แพลวเก๊กนะคะทุกคนเป็นคนที่แบ๊วมากถ้าใครแบบดู Facebook เราก็จะเห็นเราถ่ายภาพแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยแบ๊วๆก็มีแบ๊วแบบมีหลุดแบ๊วบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันคือการที่ไม่แบ๊ว <laughs> ข้อที่ 15 นะคะทุกคนเราเคยเป็นสก๊อยมาก่อนนะคะทุกคนคือ การแต่งตัวเราก็อาจจะคล้ายๆสก๊อยเพราะว่าอดีตเราเคยเป็นสก๊อยมาก่อนนะคะก็ตอนนั้นเราเป็นติ่งด้วยแล้วก็เป็นสก๊อยด้วยเราคบเพื่อนที่ เป็นสก๊อยอะทุกคนที่แบบว่าผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเราเป็นสก๊อยเหมือนแบบว่าแต่งตัวแบบสไตล์แบบอุ๊ย แต่งตัวแบบสไตล์สก๊อยอะทุกคนเข้าใจความรู้สึกไหมมันจะเป็นสไตล์แบบสก๊อยสก๊อยอะที่มันเป็นแฟชั่นวัยรุ่นแต่ก่อนนะคะแล้วก็เลยแต่งแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสก๊อยแบบ ไปเที่ยวว่าผู้ชายนะแต่เป็นสก๊อยในทางอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่ 16 เป็นติ่งคนเดียวในห้องนะคะก็คือเราอยู่ห้อง 3/2 ใช่ไหมคะทุกคนคือเราติ่งคนเดียวในห้องเลยเว้ยไม่มีเพื่อนหวีดเลยคือเวลาจะปรึกษาเรื่องติ่งอะไรเงี้ยคือ บอกเลยว่ามันถามใครไม่ได้สักคนอ่ะทุกคนเข้าใจความรู้สึกที่แบบ ฉันจะถามใครดีวะแบบแบบจะปรึกษาได้ไงแบบว่าเวลาGOT7จะ comeback อะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยแกจะไปหวีดกับใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เราแบบติ่งคนเดียวมาในห้องนะคะทุกคนแล้วก็ ข้อที่ 17 นะคะเราเป็นคนไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะ นั่นแหละเราเป็นคนที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะคะทุกคนคือมันจะแบบแฟชั่นอะไรต่างๆเวลาถ่ายรูปใช่ไหมแฟชั่นที่เราใส่เนี่ยคือชุดนักเรียนคือเป็นชุดนักเรียนที่เหมาะกับเราที่สุดนะคะเราไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งตัวนะคะ ข้อที่ 18 GOT7คือวงแรกที่ติ่งนะคะทุกคน GOT7คือวงแรกที่แพลวติ่งบอกไว้เลยเน้นเลยนะคะวงแรกที่ติ่งเลยคือ เราไม่เคยติ่งวงไหน ไม่เคยแต่เราไม่เคยติ่งวงไหนมาก่อน แต่เราโดน GOT7 ตกทุกคนทำให้เรารู้จักแค่ GOT7 วงเดียวมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มีวงอื่นเข้ามาบ้างหวีดบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้เข้าด้อมเขาเลยนะคะ คือเหมือนแบบเคยคิดว่าจะแบบมีด้อมรองอะทุกคน แต่สุดท้ายก็ยกเลิกนั้นไปนะคะ ไม่อยากจะมีด้อมรองอะไรอีกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะแบบพอไปอยู่ด้อมรอง 19 EXO คือวงแรก เอ้ยวงแรกที่เราเข้าไปฟังเพลงนะคะ ใช่ค่ะ เราไม่เคยฟังเพลงเกาหลี แต่ว่าเราโดน เราเหมือนตอนนั้น EXO บูมมากๆเลยใช่ไหม เราก็เลยแบบ ไปค้นหาEXO อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น EXO ดังมาก ก็เลยพิมพ์ไปที่ EXO แล้วก็ไปฟังเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้เป็นเพลงนี้ แล้วก็เพลงนี้นะคะ ทุกคนเราฟัง2เพลงนี้นะคะ ตอนที่ว่าเราเริ่มจะเริ่มเข้าวงการติ่งนะคะ ข้อที่20 เอ้ยทุกคน ข้อที่20 เคยอยู่ทีมเมียพี่กัน แต่ตอนนี้อยู่ทีมแม่แล้วนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าแพลวเคยอยู่ทีมเมียนะคะ ก็คือแบบตอนนั้นติ่งแล้วใช่ไหมก็แบบเฮ้ยแกแบมแบมหล่อมากผัวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ปัจจุบันนี้นะคะแพลวอยู่ทีมแม่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นแพลวยังไม่มีทวิตเตอร์ก็เลยทำให้แพลวอยู่ทีมเมียอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเริ่มโหลดทวิตเตอร์ใช่ไหมเลยแบบไม่ไหวแล้ว แกแบมน่ารักมาก แล้วคือแบบทีมแม่น้องแบมเยอะมากเลยเนี่ยเราก็เลยโดนทีมแม่น้องแบมตก ก็เลยทำให้เราเป็นแม่แบมมาโดยตลอดไม่คิดที่จะเป็นเมียเลยนะคะทุกคน แล้วก็ข้อสุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ข้อสุดท้ายสิ ข้อนี้เป็นข้อที่ 21 แพลวขอแถมให้นะคะทุกคน เผื่อทุกคนยังไม่รู้จักนะคะ เราคลั่งรักพี่แจบอมนะคะทุกคน เราคลั่งรักพี่แจบอมเพราะคำว่าเพื่อนนะคะ ข้อที่ 21 เราคลั่งรักพี่แจบอมเพราะคำว่าเพื่อนคำเดียวนะคะ คือตอนแรกเราไม่ได้คลั่งรักพี่แจบอมเลยนะคะ คือเรามีเหนือเมนพี่แจบอมอยู่แล้ว แล้วพอวันหนึ่งอะแจบอมมาไลฟ์แล้วเขาบอกว่าขอแต่งงานพี่แจบอมอะไรสักอย่างนี้แหละ พี่แจบอมเลยบอกว่า my best friend อะไรเงี้ย คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผมอะไรเงี้ย ทำให้เราคลั่งรักคำว่าเพื่อนมาจนถึงทุกวันนี้นะคะทุกคน มันทำให้เราคลั่งรักได้ขนาดเนี้ย แล้วก็ข้อนี้นะคะ เอานับเป็นข้อ 21 ลงกันนะคะ เรามีเมนทั้งหมด 3 คนนะคะทุกคน ก็คือเมนเรานะคะ คือเมนน้องแบม เราเป็นเมนน้องแบมนะ 2 เมนรองนะคะ เราเป็นพี่จินยองนะคะ พี่จินยองนี่สถานะคือเป็นพี่ชายเลยนะ เหมือนเป็นพี่ชายคนนึงเลยอะที่แบบสมมติว่าฉันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนพี่ชายแบบคนนึงอะคือเราเป็นลูกสาวคนนึงเราเลยอยากมีพี่ชายก็เลยแบบ พี่จินยองเป็นพี่ชายคนนึงของแพรเลยนะคะ 3นะคะ พี่แจบอมคือเหนือเมนนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะเป็นเมนหรืออะไรยังไงแล้ว คือแบบ โดนตกอะทุกคนเข้าใจไหมคำว่าแบมแบมแบบห้ามเปลี่ยนเมนลอยเข้ามาในหัวเลยอะ <laughs> แบบอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบอยากจะบอกว่า เราก็รักเมนทั้ง3ก็คือเรา keep ทั้งวงนะคะ ไม่ได้ keep เฉพาะ3คนนี้นะ เรา keep ทั้งวงนะคะ อยากบอกเหตุผลหรือแบบ keep ทั้งวงนะ เราพูดอะไรไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิป 20 Fact about me สำหรับตัวฉันนะคะ หรือตัวแพลวนั่นเองก็คือหมดไปแล้วมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคนคือแบบ มันมีแค่นี้จริงๆ คือตามจริงอ่ะมันมีหลายๆเรื่องนะผุดเข้ามาในหัวแต่คิดไม่ออกค่ะทุกคนก็เลยเลือกมาเฉพาะแบบว่า Fact about me ที่เกี่ยวกับฉันแล้วก็ติ่งแล้วกันนะ แล้วก็ทุกคนค่ะเจอกันคลิป หน้านะคะ คือแบบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รอดูนะ แต่ว่า รอ giveaway ยุกยอมอยู่ตอนนี้คือน้องอ่ะพัสดุหนึ่งยังไม่มาแต่พัสดุหนึ่งอ่ะมาแล้วเป็น giveaway ราชมังนะคะ แต่ว่าเราแกะไปแล้วแหละแต่ว่าเหลืออีกคลิปพัสดุหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะให้ทุกๆคนดูนะ งั้นเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย